โอเค วันนี้มาสอนวิธีการใช้งาน WMA ATR Check เครื่องมือง่ายๆ ช่วยทุกคนเทรดได้กำไรนะครับนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ สมมติว่าอันนี้คือโปรแกรมที่เราใช้เนาะ เราโหลดมาแล้ว เออ นี่คือตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้นะครับ เราสามารถหา ดีนี่ได้จากที่ไหนเอ่ย หาที่ไหนเอ่ย กดไปที่ตัว F ตัว F นะครับ อันดับแรกเลยต้องมาที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ หรือว่าโปรแกรมของ Trading View นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone นะครับ แท็บเล็ต ตรงไหนก็ใช้ได้เลยนะครับ ใช้โปรแกรมนี้นะครับ อันดับที่ สอง กดไปที่นะครับ Indicator and Strategy กดไปนะครับ Search คำว่า WMA นะครับ ATR นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Check นี่เลยออกให้ใช้นะครับ ตอนนี้ก็มีใช้ประมาณ หกสิบแปด คนนะครับ หรือว่าถ้าอยากไปดูว่าใครเป็นคนเขียนก็กดไปตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ กดไปที่ read more ได้เลยนะครับสมมติว่าเอออยากเปิดมาใช้เปิดมาปุ๊บเป็นยังไงนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ มี สอง โซนอย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ราคาขึ้นอยู่ในโซนแดงข้างบนเนี่ยเรียกว่าราคาเกินนะครับ การคาดการณ์การวางขายนะครับ เห็นไหมราคาเกินเนี่ยราคาก็ร่วงมา ราคาเกิน ราคาก็ร่วงมา ราคาเกินมันก็ร่วงมา เกินมันก็ร่วงมานะครับ อย่างนั้นเมื่อไหร่ที่ราคา ลงมาต่ำและลงมาต่ำและลงมาต่ำจนติดราคาข้างล่าง ราคาก็จะเวียงขึ้นไปนะครับ อย่างนั้นเรามาดูง่ายๆครับ เรามาดู บี ที ซี แล้วกันนะครับ ราคาคาดการณ์ที่ราคาจะลงมาถึงได้เนี่ยก็ประมาณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ แต่ว่ามันลงเกือบไม่ถึงนะครับ ทำไมถึงเกือบไม่ถึง ดูปัจจัยอื่นด้วย หนึ่ง คือ Trend Line นะครับ มันวิ่งอยู่ที่กรอบ เอ บี ซี Pattern นะครับ เอ บี ซี Pattern เนาะ มันไม่หลุด มันก็เลยเด้งกลับไปนะครับ สอง ก็คือมันอยู่ในกรอบของฟิโบนัชชีของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย สี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราจับตามขึ้นสูงเนี่ยนะฮะ อยู่ในฟิโบนัชชีของ สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะ ราคาลงมาก็เด้งขึ้นไปนะครับ เป็นเรื่องปกติของราคาเนาะ แต่ว่าจะลงต่อ อย่างนั้นถ้าเราดูด้วย สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตอนตอนที่ตรงเนี้ย เราจะเห็นว่า ราคาของ บี ที ซี เนี่ยลงมาเยอะแล้ว ลงมาเยอะแล้วนะครับ เจอราคารับแล้วนะครับ แล้วราคาขึ้นไปเยอะแล้ว เห็นไหมขึ้นไปเยอะแล้ว เยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันก็มีการเทขายเป็นเรื่องปกติครับนะฮะ อย่างนั้น ATR เช็คใช้เพื่อเช็คอะไร เพื่อเช็คว่าเออราคาขึ้นสูงกว่ากว่าตลาดควรเป็นหรือเปล่า ถ้ามันขึ้นสูงกว่าตลาดควรเป็นแล้ว เราไม่สมควรที่จะถือต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่สมควรที่จะถือต่อ ควรจะปล่อยเทขายได้ตามแนวต้านหรืออะไรก็ได้นะครับ ราคาลงมาต่ำแล้วต่ำกว่าอะไรเอ่ย ต่ำกว่าแนวแนวแนวรับแล้วสามารถรับซื้อได้นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยน กดไปที่ setting input เนี่ยคูณด้วย สาม ก็ได้นะครับ คือมาตรฐาน สาม นะครับ มาตรฐาน สาม นะ ถ้าคูณด้วย สาม เนี่ย ราคามันจะเป๊ะมากนะครับนะฮะอันนี้อันนี้คือเคล็ดลับนะสำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้จะรู้ว่าต้องคูณด้วย สาม นะ ถ้าคุณแบบเอออยากซื้อขายแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะคูณด้วย สาม นะครับ ราคาขึ้นไปเจอต้านนะ ร่วงมา ร่วงมาเห็นไหมเห็นไหมเส้นแรกเนี่ยคือพื้นที่เนี่ยกรอบเนี่ยกรอบเนี่ยกรอบข้างบนเนี่ยคือคือพื้นที่โซนบน กรอบข้างล่างเนี่ยคือพื้นที่โซน buy นะครับอย่างนั้นเราต้องหาเหตุผลเพิ่มเติมเพื่อเพื่อประกอบว่าเออมันเป็นตำแหน่งซื้อนะ แต่คุณต้องมีเหตุผลมาอ้างอิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหตุผลเราเอ้ยสี่ชั่วโมงเนี่ยมัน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 เข้าสู่ตำแหน่งการซื้อแล้วอ่ะจับฟิโบนัชชีมา เข้าไปดูสิบห้านาที อืมมันมันก็เข้าสู่ตำแหน่งการซื้อแล้วนะ มันอยู่ในเอ่อ area ของการการวางออเดอร์ซื้อเออก็ถูกต้องนะครับ ใช้เหตุผลอื่น เอ บี ซี pattern ตาม trend line อ๋อ ตรงนี้นะฮะซื้อได้นะครับ อ๋อ ลงมาแตะข้างล่างพอดีซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จะรู้เลยว่าใช้ใช้ใช้ยังไงและใช้ง่ายมาก ก็คือช่วยบอกเราเพิ่มเติมว่า ราคาหลุดข้างล่างแล้วนะ หลุดข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวก็มันก็โดนตบลง หาเหตุผลได้เลย แค่อย่างเงี้ย จับ trend line กับ trend line อะไรเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม เมื่อไหร่ที่มันขึ้นไปเจอ trend line ครั้งหนึ่ง นอกนอกกรอบราคานะ ราคาจะร่วงมา เขาเรียกว่า demand supply ก็คืออัตราการต้องการของตลาดเนี่ย มันเกินมากแล้ว คือมัน over มาก มันแบบไปเวอร์เวอร์มาก แบบมี volume เข้ามาซื้อแบบเวอร์มาก มันมันไม่สมควรอะ ถ้าถ้าโดยหลักการแล้วเขาเขาเทขายกันแล้ว แต่ว่ามันมันย่อแล้วมันขึ้นต่อ มันแบบ FOMO เข้ามาเยอะนะครับ งั้นถ้ามันลงมาเนี่ย ถ้าตลาดเนี่ย FOMO เยอะ แค่ อัตราการคาดการณ์ของการซื้อเนี่ยระดับแรกเนี่ยตลาดกระดิดขึ้นไปแล้วเห็นไหมลงระดับแรกตลาดกระดิดขึ้นไปแล้ว เจอต้านนะฮะทุกคนเริ่มจะไม่เชื่อแล้วขึ้นไปอีกรอบหนึ่งอ่าไม่เชื่อจริงๆละตลาดร่วงมา ลงมาแตะ โซนข้างล่างนะครับอย่างนั้น ถามว่าถ้าตลาด บี ที ซี ตอนนี้จะลงต่อมันลงไปถึงไหน ก็ประมาณนี้ไงฮะประมาณนี้ไงแล้วเราสามารถคาดการณ์ได้เลยว่าราคาจะลงไม่เกินกว่านี้หรอกนะครับราคาจะลงไม่เกินกว่านี้หรอกเราเราก็สามารถใช้การคาดการณ์ได้ ราคาก็ลงประมาณนี้แหละเออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเพราะว่าเส้นคาดการณ์อยู่ประมาณนี้ เส้นคาดการณ์ตำแหน่งการซื้อหรือว่า volume การซื้อนะครับจะไม่ต่ำกว่านี้นะครับจะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับในช่วงตอนนี้นะช่วงประมวลผลตอนนี้นะนะครับอย่างนั้น บี ที ซี ต้องลงมาอีกรอบนึงลงมา ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับแล้วก็เด้งกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ใช้เหตุผลเพิ่มเติมอย่างเช่น ใช้เหตุผลของอ่าแนวรับเออแนวรับแนวรับแนวรับเออเป็นเป็นเป็นแนวรับได้ไหมเออแนวรับ เออถ้าลงมาเจอแนวรับแล้วเจอตำแหน่งการรับซื้อราคาต่ำสุด นะฮะก็ของการคาดการณ์ของของพวกเทคนิคอลเนี่ยเราเชื่อว่าตลาดจะเด้งกลับอะไรเงี้ยมันมันมันเชื่อว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดในการรับซื้อแล้วหรือตำแหน่งที่ดีที่สุดในการซื้อนะครับอย่างนั้นอันนี้คือวิธีการใช้งาน ดับเบิลยู เอ ที อาร์ Check นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมช่วยในการดูตำแหน่งนะครับประมาณนี้สมมติว่าผมไปดู ADA อะไรกัน ADA ยู เอส ดี ที นะฮะ เห็นไหม ทำไม ADA ขึ้นมาเจอตรงนี้แล้วมันร่วง ลงมาเจอตรงนี้แล้วดีดขึ้น ลงมาแตะตรงนี้แล้วดีดขึ้น ลงมาแตะตรงนี้แล้วดีดขึ้น ADA เป็นเหรียญที่ใช้การคาดการณ์เยอะนะครับ เป็นเหรียญที่มีนักเทคนิคเข้ามาเยอะนะฮะ จะมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ แตะเส้นดีด แตะเส้นดีดนะครับ แบบแตะแตะแล้วดีด แตะแล้วดีดนะฮะ นะฮะ ประมาณนี้ เห็นไหม งั้นพอมันมีนักเทคนิคเข้ามาเยอะนะครับ การคาดการณ์ของอัตราการวางซื้อวางขายหรือว่า volume pending buy pending sell เนี่ย มัน มันจะเป๊ะตาม ตามที่มันควรเป็น เห็นไหม มัน มัน มันลงมาต่ำกว่าเส้นสีเขียวดีดขึ้น ขึ้นไปเจอเส้นนะฮะ แบบไม่มี volume ซื้อเลยก็ดีดลง ลงมันก็ดีดขึ้น ลงดีดขึ้น ขึ้นดีดลง ลงดีดขึ้นนะฮะ ขึ้นดีดลง ลงดีดขึ้น ขึ้นดีดลง ลงดีดขึ้น คือ คือมัน มันเดินตาม ตาม ตามกรอบราคาได้อย่างดีนะฮะ อย่างนั้น indicator นี้ไม่ใช่จอมเทพที่บอกอนาคตได้ แต่บอกเพียงแค่ตำแหน่งที่คู่ควรจะตัดสินใจทำอะไรนะครับ อาจช่วยประกอบในการตัดสินใจได้ดีกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะฮะ เห็นว่าทางเราพยายามผลิตเครื่องมือดีๆให้ทุกคนได้ใช้ฟรีนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราจะผลิตเครื่องมือดีๆ ช่วยเหลือในการอ่านวิเคราะห์ดู และก็แก้ปัญหาในทุกๆคนมีนะครับ ทุกคนลองคอมเมนต์ปัญหามาดูนะว่าทุกคนมีปัญหาอะไร อยากให้สร้าง อินดี แบบไหนเพื่อช่วยแก้ปัญหานั้นได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมยินดีที่จะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ พยายามทำนะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่เคยมีเวลาได้ไปตอบคอมเมนต์ก็ตาม แต่ว่าผมอ่านนะ ผมอ่าน แต่ว่าผมแทบจะไม่มีเวลาได้ได้ ได้ได้ได้ตอบอะไรเลยนะครับ นี่คือนิสัยเสียผมนะฮะ แต่ว่าผมพยายามแก้อยู่ พยายามแก้อยู่นะครับนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ